กรุณาสังเกตรถทุกคันที่ผ่านนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะใส่หน้ากากหรือแมสครับ As you can see, the motorcycle drive through uh, the camera. eighty percent I can see they wear mask. ครับสามคนนี้ไม่ใส่ เดี๋ยวลองดูครับ ส่วนใหญ่เขาจะใส่กันเพราะว่าเป็นเมือง อ๋อ
เทศกาลไป
ไทเหวียน Tea Leaf
วันที่แปดถึงที่เจ็ดโอ้เมื่อสองปีนี่เอง
เออ ผ่านมาแล้ว Very famous one in Thai Nguyen is uh, tea leaf นี่ครับ Al- always wear uh, mask in Vietnam, very popular to protect dust pollution and some disease.
สี่สิบปีเนี่ย
รวมชาติครับ Vietnam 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 Day.
ไม่เห็นมาตลาดเลย ที่อะไรตลาดปะทางมา
Oh, very big trees. โอ้นี่ครับ ใหญ่มากกอดยังไงก็กอดไม่หมด Thanks for watching.